วันนี้น้องสิงหามาขับรถนะคะ วิน้องสิงหากดเองนี่น้องสิงหาเอามือกดเอง ลื่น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  แล้วเราก็จะมาดูบ้านสิงหากันนะคะ บ้านสิงหาอู้สวยจังเลยเนี่ย มีบ้านสิงหาค่ะ บ้านสิงหาอู้สิงหาชอบมากเลยค่ะ แทนแทนแทนบ้านสิงหาเราจะมาเปิดให้ดูกันนะคะ นี่อุ้ยล้มเลย เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ นี่น้องสิงหา นี่คือบ้านน้ององค์หญิงสิงหานะคะ โอ้ มีรถพร้อมเลยค่ะ มีรถแล้วก็มีปราสาท ขององค์หญิงด้วยค่ะ โอ้ช่างงามงดงามแท้น้องสิงหาของพี่